หลายคนจับตามองกรณีของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ จะรับคำร้องของสวหรือไม่ แล้วท้ายที่สุดนะคะ ก็มีมติออกมายุติการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ โดยหลังจากที่ทางศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติออกมาแล้วนะคะก็ท่านนายกเองก็ได้มีการแถลงค่ะ
อืม
ที่ตึกไทยคู่ฟ้าเลยนะคะ หลังจากนั้นไม่นานท่านออกมาแถลงแล้วก็น้อมรับคำวินิจฉัยของด้านศาลรัฐธรรมนูญเองนะคะ แล้วก็ท่านบอกว่าก็พร้อมที่จะนะคะนำเอกสารเรื่องของคำชี้แจงต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับ
จะชี้แจงอย่างครบถ้วนภายในระยะเวลาก็คือ 15 วัน บอกว่านะคะยืนยันเลยในเรื่องของความบริสุทธิ์ใจ
อืม
บอกวิธีการนะคะอาจจะทำให้บางคนถูกใจหรือว่าไม่ถูกใจแต่ว่าความตั้งใจนั้นเกินร้อยที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆนะคะ
อืมอืม
เดี๋ยวลองฟังคำแถลงจากคุณแพทองธารชินวัตรนะคะที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลังจากที่ทางศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีค่ะ
ผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะดิฉันก็ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาลนะคะแล้วก็ ต่อจากนี้ ก็จะมีได้ หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะประมาณระยะเวลาน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามีเวลาประมาณ15วันที่จะ ชี้แจงนะคะ ก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะในการที่จะบอกความตั้งใจ ที่แท้จริงนะคะว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมา ว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆเกิน 100% เนี่ย ว่าดิฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเราเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกๆคน เพื่อสันติภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรา นะคะดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ดิฉันทำเนี่ยอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใคร หลายๆคนนะคะ ก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยดิฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะว่า มันเป็นความ ตั้งใจ เป็นความพยายาม เกิน 100% นะคะที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆ
นอกจากนี้นะคะท่านคุณแพทองธารเองก็ยังขอบคุณนะคะทุกท่านที่ส่งกำลังใจแล้วก็ขอโทษพี่น้องคนไทยที่ทำให้ไม่สบายใจค่ะก็จะชี้แจงศาลให้ดีที่สุดส่วนตัวเองก็ยังมีหน้าที่อื่นๆที่ทำอยู่ยังมีแรงกายแรงใจพร้อมที่จะทำงานต่อไปนะคะ
อืม อืม
ต้องขอโทษนะคะพี่น้องคนไทยทุกๆคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้หรือรู้สึกโกรธเคืองนะคะดิฉันเอง ขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติจริงๆนะคะ ก็ ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ถูกใจใครหลายคนนะคะ ก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะ ช่วงเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะ ดิฉันเองก็ยังทำเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปค่ะ ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง แน่นอนนะคะ แล้วก็ยินดีนะคะ ยังมีแรงกายแรงใจ เต็มครบ 100% นะคะ พร้อมที่จะ ทำงานต่อนะคะ ไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม อยู่ในฐานะไหนก็ตาม ก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พร้อมทำเพื่อประเทศชาติ เต็มที่ทุกนาทีค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าฟังจากถ้อยแถลงของท่านนายกหลังจากได้รับทราบมติของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่
ค่ะ
รับคำร้องเอาไว้วินิจฉัยเนี่ยนะฮะถ้าฟังแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าท่านนายกเองก็ยืนยันเรื่องของเจตนาดีต่อประเทศชาติแต่วิธีการอาจจะไม่ถูกใจนะเพราะฉะนั้นก็น้อมรับนะในมติของศาลรัฐธรรมนูญหลังจากนี้ก็คงจะต้องมีการเตรียมการนะคุณออมนะเรื่องของ15วันใช่ไหมในการชี้แจงข้อกล่าวหา
อืม ค่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะครับในชั้นของศาลรัฐธรรมนูญหลังจากนี้ไปเนี่ยจะใช้เวลานานเท่าไหร่เพราะจะมีการยกตัวอย่างขึ้นมาเทียบเคียงจากเคสของพลเอกประยุทธ์เนี่ย เคสพลเอกประยุทธ์นี่คือเป็นเรื่องของการดำรงตำแหน่งนายกว่าเกินโควต้าแล้วหรือยังประมาณนี้ถูกไหมฮะตอนนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์ใช้เวลาประมาณสัก1เดือนได้นะศาลก็มีคำตัดสินออกมาแต่ถ้าเป็นเคสของอดีตนายกเศรษฐาทวีสินที่ตอนนั้นไปแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานแล้วก็ถูกถอดถอนออกไปเรื่องของความซื่อสัตย์และจริยธรรมเนี่ยตรงนั้นเนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบ3เดือน
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม
ถึงจะมีการตัดสินออกมาเพราะฉะนั้นคือณตอนนี้ห่วงเวลา
ค่ะ
1-3 เดือนหลังจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับว่า ชะตากรรมของคุณแพทองธารชินวัตรจะเป็นยังไงนะฮะ
ทีนี้เรามาไล่เรียงดูคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ เริ่มตั้งแต่คำร้องค่ะ คำร้องนี้เป็นของคุณมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภานะคะ ส่งความเห็นของสมาชิกวุฒิสภา 36 คน ขอให้มีการพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกระทำการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 หรือไม่ จากกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชาค่ะ โดยศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ 9 เสียงให้รับคำร้องไว้วินิจฉัยนะคะ เนื่องจากเห็นว่าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 วรรค 1 และพรบว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2561 มาตรา 7 วงเล็บ 8 จึงรับคำร้องนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัย และให้นางสาวแพทองธาร ผู้ถูกร้องยื่นคำร้องชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง โดยนอกจากนี้ศาลยังมีมติ 7-2 ให้นางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยค่ะ
จากมติที่ออกมาจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ต้องแบ่งเป็น2ส่วนคุณออม
ค่ะ
ส่วนหนึ่งที่เป็นเสียงเอกฉันท์เนี่ย9เสียงเห็นพ้องต้องกันว่าให้รับคำร้องไว้วินิจฉัยนะฮะแต่ว่าเสียงข้างมาก7-2เนี่ยนะครับก็มีการมีมติออกมาให้คุณแพทองธารต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกไปก่อนนะฮะชั่วคราวจนกว่าที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยออกมาเกี่ยวกับกรณีของคลิปเสียงสนทนาระหว่างคุณแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซนนะฮะ แล้วก็จริงๆวันนี้เนี่ยก็มีเรื่องใหญ่ๆอีกหลายเรื่องที่ตุลาการศาลเนี่ยมีการประชุมกันคุณออมนะฮะจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีหัวเลือกสวด้วยนะครับก็จะมีเรื่องของการที่ศาลมีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้องเอาไว้พิจารณาวินิจฉัยกรณีที่คุณณัฐพรโตประยูรนะครับร้องให้ศาลเนี่ยวินิจฉัยว่ากกต.และก็เลขากกต.นะครับรวมถึงบรรดาบิ๊กเนมทางการเมืองของพรรคภูมิใจไทยไม่ว่าจะเป็นคุณเนวินชิดชอบคุณกรุณาชิดชอบและบุคคลอื่นๆเนี่ยนะฮะว่ามีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับขบวนการทุจริตการหัวเลือกสวหรือไม่นะครับโดยตรงนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าการกระทำดังกล่าวอยู่ภายใต้การตรวจสอบและดำเนินการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายการได้มาซึ่งสวและกฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วคือถ้าตรงนี้อธิบายง่ายๆคือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่รับคำร้องเอาไว้วินิจฉัยเนื่องจากบอกว่าอยู่ในกระบวนการขององค์กรอื่นที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ส่วนอีกเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ประธานวุฒิสภาขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ความเป็นรัฐมนตรีของคุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สิ้นสุดลงหรือไม่ เนื่องจากมีการแทรกแซงหรือว่าครอบงำหน้าที่และอำนาจของกกต.
ครับ
นะคะเกี่ยวกับกรณีของปมหัวสว ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ขอให้รอความเห็นและเอกสารหลักฐานจากทางเลขาธิการกกต.ซึ่งเรียกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
แต่ถ้าจำกันได้คำร้องที่เกี่ยวข้องกับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับที่บอกว่ามีการแทรกแซงโดยใช้อำนาจของ
ค่ะ
DSI เข้ามาเกี่ยวกับคดีหัวเลิกสวไหมตอนนั้นศาลก็มีคำสั่งให้คุณทวีเนี่ย
ค่ะ
ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนแต่เป็นในปีกของการไปควบคุมดูแล DSI
ใช่ค่ะนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นเจ้ากระทรวงยุติธรรมอยู่นะคะ
ครับ